ชะอมนะครับชะอมนะฮะอ่าชะอมเนี่ยพี่น้องเกษตรกรนะฮะเป็นพืชที่หลายๆท่านปลูกกันเยอะนะครับนะและมีปัญหาเยอะปัญหาก็คือนะครับหนึ่งเลยยอดฝ่อ ยอดเล็กนะครับนะน้ำหนักไม่ได้นะครับนะออกมาใบ นะครับใบออกมาแก่เกินพี่น้องเกษตรกรนะเพราะฉะนั้นครับเราจะแก้ปัญหาเหล่านี้ได้ยังไงเนาะชะอมเป็นพืชที่ปลูกทีนึงอยู่ได้นานครับอยู่ได้นานแค่ไหนพี่น้องเกษตรกรนะยี่สิบ สามสิบ ปียังอยู่เหมือนเดิมนะ ขอเพียงแค่อย่างเดียวครับตัดนะครับถ้าเราตัดนะครับเขาก็จะออกเรื่อยๆใช่ไหมฮะเราก็ได้เก็บเรื่อยๆพี่น้องเกษตรกรนะเพราะฉะนั้นนะครับชะอมนะครับพี่น้องเกษตรกรหรือผักกินใบเนี่ยนะฮะชะอมนะครับเราจะใช้เป็นสูตรหนึ่งและสูตรสองเท่านั้น นะฮะใช้ไปแค่สูตรหนึ่งสูตรสองเท่านั้นเนี่ยฮะพี่น้องเกษตรกรนะฮะเป็นชะอมของคุณพ่อสุรพลนะครับนะคุณพ่อสุรพลนะครับซึ่งนะครับคุณพ่อสุรพลอยู่ที่อ่า ดอนตูมนะครับนะอยู่ที่ดอนตูมจังหวัดนครปฐมนะพี่น้องเกษตรกรนะซึ่งวันนั้นผมเดินทางผ่านไปก็เลยแวะไปเยี่ยมเยียนสักหน่อยนะพี่น้องเกษตรกรนะแวะไปเยี่ยมเยียนนะครับก็นะคุณพ่อก็พาไปเดินไปดูนั่นดูนี่พี่น้องเกษตรกรนะฮะในสวนเพราะว่าคุณพ่อปลูกเยอะทั้งมะม่วงเอ้ยนะครับทั้งมะพร้าวคุณพ่อบอกโอ้ยมันงามจริงๆนะชะอมเนี่ยโอ้โหเขียวปัดพี่น้องเกษตรกร ชะอมพ่อบอกเป็นพับประทับใจมากนะฮะคุณพ่อบอกจากที่มันเหลืองเนี่ยนะครับตอนเช้ามานะฮะฉีดพอฉีดไปเนี่ยตอนเช้ามามันเขียวมันสวยนะพี่น้องเกษตรกรครับใครที่นะครับปลูกพืชปลูกผักนะครับนะที่กินใบนะครับเก็บใบขายนะเก็บใบขายนะฮะหรือเก็บพวกกระพงกระเพราต่างๆโหระพงโหระพา นะฮะเอาชุดนี้ไปใช้เป็นน้องเกษตรกรนะชุดละ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ บาทนะฮะไม่ได้แพงเลยนะฮะสำหรับพี่น้องเกษตรกรที่นะครับนะไอใช้นะครับนะปลูกพืชปลูกผักเหล่านี้อยู่นะพืชผักกินใบมีอะไรบ้างครับนะฮะคะน้ากะหล่ำนะครับนะหรือแม้แต่กระทั่งนะครับนะชะอมนะชะอมเอยนะหรือนะครับกะเพราโหระพาเนาะเพราะฉะนั้นพี่น้องเกษตรกรครับชุดนี้นะครับเหมาะมากนะฮะคนปลูกผักชีก็เช่นกันนะชุดนี้ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ บาทวันนี้มีโปรโมชั่นให้ซื้อสองชุดแถมหนึ่งชุดนะครับ